เราจะเอาเจ้า Z900 ไปล้างที่ สายใต้นะครับผมสายหนึ่ง เนื่องจากเมื่อวานฝนตกสกปรก เราเป็นคนที่จะให้รถสกปรกไม่ได้นะครับ เราต้องเอารถไปล้างนะ โอ้มบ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  กันเลย ดูทรงแล้วไม่ได้ยินเสียงไหม โอ้ตัดอย่างนี้เลย โอ้โหยิงไปทีนึง แถวนี้ไม่มีที่ล้างอัดฉีดนะ เราเลยต้องไปล้างไกลหน่อยนะครับ เพราะว่าแดดมันกำลังจ้าเลย น่าจะมีตู้ล้างอัดฉีดใกล้ๆนะ เราก็จะได้ไม่ต้องไปไกล ไปกลับประมาณ30โลได้ เราก็ต้องไปนะ เราไม่ชอบทนดูรถสกปรก ไป let's go โคตรชิลเลย นี่แค่ครึ่งทางนะครับเนี่ย ครึ่งทางแขนจะไหม้แล้วตอนนี้ผมรู้สึกร้อนแล้ว น้ำมันจะหมดอีกแล้ว มาล้างรถทีจนเลยนะครับ น้ำมันหมด ทำใจครับ ขับสี่สูบก็ต้องดูดธรรมดาแหละ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านรถจอดเหรียญนะฮะ